เอาที่เราจะดูกันต่อไปครับชมครับมีผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ต่ำกว่า10คนฮะใช้อาวุธสงครามครับซุ่มยิงรถจนคุ้มกร่อนนะครับของรองผู้บังคับการตํารวจภูธรจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งก็ตอนที่ว่ากําลังเข้าไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เขตรอยต่อของอำเภอยี่งอครับแล้วก็อำเภอรือศอโชคดีนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่ว่ารถมีร่องรอยกระสุนเยอะเลยนะฮะดูภาพครับคุณผู้ชมฮะตำรวจ ทหารพรานและหน่วยงานความมั่นคงตรึงกําลังบริเวณทางโคง้งเส้นทางขึ้นเนินเขาริมถนนสาย4066รอยต่อระหว่างบ้านบูกาสะโนตนําบลตะปอยะอําเภอยีอ่งอและก็บ้านยือราปแปรตําบลสุวารีอําเภอรือศอจังหวัดนาราธิวาสเพื่อติดตามผู้ก่อเหตุหลังใช้วุ้สงครามนะครับส่งยิงรถยนต์คุ้มกรอกของพันตำรวเอกธวัฒชัย ดุกสุกแก้วรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสได้รับความเสียหายทั้งคันเลยนะครับส่วนรองผู้บังคับการตำรวจภูธรนราธิวาสพร้อมกับผู้ใต้บังคับบัญชารวมสี่นายปลอดภัยดีครับที่เกิดเหตุนะฮะจากการตรวจสอบตำรวจเก็บปลอกกระสุนปืนสงครามนะครับของผู้ก่อเหตุเนี่ยได้ไม่ต่ำกว่า50ปลอกเลยสอบสวนเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุคือรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสพร้อมกับผู้ใต้บังคับบัญชารวม4ีนายครับนั่งรถยนต์หุ้มเกราะ มุ่งหน้าไปยังจังหวัดนาราธิวาสหลังกลับจากการฝึกที่จังหวัดยะลาครับเมื่อบนถึงบริเวณเกิดเหตุนะฮะถูกผู้ก่อเหตุใช้อาวุธสงครามซุ่มยิงมาจากบริเวณเดินเขาทาให้รถได้รับความเสียหายทั้งคันครับทางผล้ขับเนี่ยจึงขับรถมายังกองร้อยฐานพรานาวิกโยธถินซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ2กิโลเมตรเพื่อขอความช่วยเหลือครับตรวจสอบเบื้องต้นคาดการว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมีกันไม่ต่ำกว่า10คนนะคะรวมไปถึงคนที่คอยดูต้นทางด้วย แบ่งหน้าที่การทำงานในล,ลักษณะซุ่มโจมตีประมาณ5จุดด้วยกันนะคะเป้าหมายคือต้องการที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเสียชีวิตค่ะออตามรายงานเนี่ยบอกว่าพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะบพบเห็นร่องรอยนะพวกป่าหญ้าเนะี่ยราบเลยแล้วไปเจอปลอ,อกกระสุนปืนเนี่ยประมาณสัก30ปลอ,อกเห็นจะได้นะฮะและก็เป็นอาวุธสงครามด้วยเดี๋ยวจากนี้ไปครับดูว่าปลอ,อกกระสุนปืนนั้นพอไปตรวจทางพิสูจน์หลักฐานแล้วต้องดูว่าขโมยมาจากที่ไหนยังไง แล้วเคยไปก่อเหตุที่ไหนมาหรือไม่ด้วยนะครับ